สวัสดีครับ ผมศักรินทร์ บักขามเปียกนะครับ มื้อนี้มีหมู่ ทางกรุงเทพ หมู่คนกรุงเทพเพิ่นมาหา ว่าถ่าอยู่ไอ้ร้านกาแฟไอ้จอนนี่ เดี๋ยวไปพ้อเพิ่นครับ อ้าวเพื่อน สวัสดีเพื่อน
เออ
สบายดี
สบายดีมึงอะไรเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> มึง
เพื่อนกูเป็นคนกรุงเทพเฮ้ย อะไร
นั่งก่อนวะนั่งก่อน
เออนั่งนั่งนั่ง
เอานี่น้ำนี่กูซื้อมาให้มึงพอดีเลยนี่ไม่ใช่ซื้อหรอก
โอเค
เขากินไปเมื่อกี้กินไม่หมด <laughs> กินเลยของเหลือๆมึงไม่ต้องควักเงินเอง
โอ้ อันนี้ครับ
ไปไงมาไง
สบายดีเพื่อนก็อยู่นี่แหละอยู่ พี่กับพี่เจ้านี่นี่แหละ
มึงก็ไม่ปรึกษากูสักคำมึงให้กูเล่าถึงเรื่องอะไรนี่ <laughs> มึงอยู่เฉยๆมึงถือกล้องมาถ่ายนี่
ไม่ ที่เราบอกว่าเราจะทำคอนเทนต์แบบเพื่อนกรุงเทพมาหา
อ๋อเออ กูก็คุยนู่นคุยนี่กูก็ลืม
<laughs>
อยู่เฉยๆมึงถือกล้องมาถ่ายกูจะไปรู้บ่
เพื่อนกรุงเทพครับ
เออกูก็มาหามึงกูคุยธุระอยู่เมื่อกี้นี่เออ กูก็มาหามึงมึงก็หายหัวไปกูคุยธุระเออ
สำเนียงนะเพื่อนกูคนนั้นหายไปไหนวะ
เฮ้ยกูก็อยู่กรุงเทพเหรอ อยู่คลองเตยอ่ะ
ไม่ปกติ ที่เราเรียนด้วยกันเราจะพูดภาษากลางที่
อ๋อภาษานั้นบ่
เออ
โหจะให้พูดคลองเตยบ่
เออภาษาของใจ
ไม่ใช่นี่มันมาอยู่สุรินทร์มาก็มาได้เมียสุรินทร์ก็ได้สำเนียงนี้
โอ้
มาเรียนรู้เอา3 เดือนเอง ว่ากูเก่งไหมอ่ะ
สุดยอด
เดี๋ยวคนอื่นทำไม่ได้นะนี่
อืม
หัดพูดเมียก็สอนเปิดกันตรึมเมียเปิดกันตรึมก็ฟังไปเข้าหูเข้าหูก็พูดสำเนียงนี้
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยนาย เราได้ข่าวว่าตำรวจมารวบนาย ที่กองข้าว
วันนี้โปรโมทเพลงช่วยกูเลยบอก มันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ไอ้คลิปนั่นน่ะ แบกข้าวอยู่เนาะไม่ใช่อะไรหรอกจะพูดถึงเรื่องคลิปนั้นก่อนเนาะ
เออ เออ
แม่แกทำนาไอ้เราก็สงสารเราก็บอกแม่ว่าแม่อย่าไปทำเลย
อืม
มันไม่คุ้มหรอกเคยเห็นชาวนารวยไหม
เออ
ใช่ไหม
เออ
แม่ก็บอกว่ามึงไม่ให้กูทำมึงจะเอาอะไรแดก <laughs> เออเอาทำก็ทำเนาะไอเราก็ไม่คิดว่าข้าวมันจะตกขนาดนี้
อืม อืม
ไอเราก็อุตส่าห์ไปตัดนู่นตัดนี่ช่วยแม่เนาะทำนาปีแรกเนี่ย
อ่า อ่า
เรื่องของเรื่องที่มันโมโหอ่ะ ทำนาครั้งแรกทำไปก็เหนื่อยดิทีนี้มันเหนื่อย
<laughs> เออ
ก็ถามแม่ว่าขายไหมแม่บอก
เออ
ขายทำเหี้ยอะไรข้าวโลละ5 บาท <laughs> นี่แหละก็เลยได้อัดคลิปด่ามัน
แม่งเสือกมีคนไปไอ้ผู้ทำปกอะไรนะ
แล้วทีนี้ไปทำ MV ไปทำกับน้องนิ้งปัทมาไม่ธรรมดาที่ไหนนี่
เออ เออ เฮ้ยเพื่อนกรุงเทพผมไม่สุดยอดนะครับ
ไปทำ ไปทำ MV เพลงกับน้องนิ้งปัทมาก็ เดี๋ยวจะปล่อยช่องพี่จอนนี่นี่แหละก็เลยจ้างตำรวจมาไงมันมีฉากไปฆ่าคนตาย
เออ อ่า
ไปหึงน้องนิ้งเขาไงมันมีฉากหึงน้องนิ้งก็จ้างตำรวจมาพอจ้างตำรวจมาเราก็
อ่า เนี่ย
ถ่ายเล่นๆไงถ่ายรูปเล่นๆกับตำรวจไอ้พวกนั้นก็เอาไปปั่นเลยพวกไอ้เพจการเมืองเพจ
อืม <laughs>
โอ้
ดูเพื่อนเขาส่งมาให้ดูเฮ้ยเพื่อนกรุงเทพมึงโดนรวบแล้วสิ <laughs> คลิปไหนวะก็เอามาดูคลิปไหนวะ
นี่
มึงด่า
ไม่ไอแชร์นั้นนะอยู่ในช่องเราเพจเราอ่ะเพจคนกรุงเทพเราเนี่ย
เออ ครับ
คนแชร์เกือบ 20,000 อ่ะ
อ่า
ไอเราก็อู้ไม่ใช่แล้วเราก็กลัวติดคุกแล้ว <laughs> ไออุตส่าห์ลบไอคนอื่นมันเสือกเอาไปปั่นต่อเนี่ย
อืม
แล้วติดคุกเพราะคนอื่นแล้วดูไปแล้วนี่ เดี๋ยวรออย่างเดียว
เออ
รอหมายศาล
รอหมายสาร
ตราบใดที่มึงไม่หยุดกูก็เสี่ยงอยู่เงี้ยแหละไอ้พวกเอาไปปั่นอ่ะ
<laughs> บันไปบันมาแม่งกูเดือดร้อน
แล้วข้าวได้ตอนไหนเนี่ย
เนี่ยสั่งแล้วได้คิวต่อไปนี่แหละ <laughs> เพื่อนเพื่อนหิวข้าว
อู้เด็กเสิร์ฟเดินมาไกลขนาดนี้เลยบ่มันไม่โกรธมึงมันเดินมาไกลขนาดนี้
เออ โอ้
ดูที่นู่นมามาดู
ไหน
ไม่ใช่มันไกลอ่ะนี่หลังสุดท้ายเลยเนี่ย มันไม่โกรธว่าเดินมาไกลขนาดนี้ให้ดูให้เขาดูอ่ะ
เห็นมันสร้างรถ เราเป็นลูกค้า ลูกค้าคือแขกคนสำคัญที่สุดนะครับที่มาเยือนเราเขาไม่ได้พึ่งพิงเราแต่เราต่างหากที่ต้องพึ่งพิงเขานะจำไว้นะครับ
ใช่
อ่า
ต่างคนต่างอาศัยซึ่งกันและกัน
ครับ ครับผม
เราอย่าไปคิดว่าเราเป็นลูกค้าแล้วเราจะเป็นพระเจ้า
อ่า ใช่
เราจะไปคิดอย่างนั้นไอ้ความคิดแบบนั้นมันเป็นความเห็นแก่ตัวใช่ไหมต่างคนต่างอาศัยกัน
ครับ
เรามากินของเขาเขาก็ให้ของของเราเขาก็บริการเราเนาะ
อืม
ใช่ไหม
โอเค
เราพูดถูกไหม
ถูกเพื่อน
ต่างคนต่างแลกเราถ้าเกิดเขาบริการดีเราก็ติดใจ บวกรสชาติถ้ารสชาติดีอีกก็ยิ่งเขาเรียกว่าประทับใจเข้าไปใหญ่
อืม
นี่คนกรุงเทพก็มีหลักการเหมือนกันทุก ไม่ธรรมดาที่ไหน
นึกว่าไปแต่เรื่องเดียว
กระนุยบ่
เออไปเปิดตัวดิจ้าวะ
ไอ้แต่เรื่องฮีบ่
โอ้ว่าเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเตี้ยเลย
ไอ้ก็มีไว้สำรองบ้างแหละ
ฮะ
นะเผื่อไปไหนมาไหนเอาไปด้วย
เออ ว่าไงเมื่อกี้รับงานได้ไหมโอเคไหม
ก็เขาบอกให้ไปไลฟ์สด
อืม
ไอ้เราก็บอกว่าเอ้ยคนดูผมยังไม่เยอะขนาดนั้น
อืม
ผมขอเวลาก่อน ไลฟ์สดขายของช่วยเขาใช้เพจเราก็คนดูเท่าไหร่หลาย
ครับ อืม
700-800ไม่เยอะ700-800นี่ถามว่าไม่เยอะ แต่ก่อนคนดู5 คนกูก็ดีใจแล้ว
เออ ทุกวันนี้แสน
เยอะ แสนไหนคลิปบ่ถ้าเป็นคลิปก็มันก็มีคลิปไปอยู่คลิปไปเป็นล้านอยู่หลายคลิปอยู่นะแต่ตอนนี้ผมเปิดเพจตัวเองแล้ว
ล้าน
เปิด
คนอีสานเราเอ้ยคนกรุงเทพ
สุริกรุงเทพเหลา
กรุงเทพเราอีสานเรา นะฝากติดตามด้วยครับ
ใคร เป็น FC คนกรุงเทพอย่าลืมเอากระนุยมาฝากด้วยนะ รู้จักไหมกระนุยคืออะไร
กันไว้ติด
กระนุยเนี่ยกระนุยเนี่ย นี่ลงช่องไหนนี่
ช่องศักรินทร์ บักขามเปียกนะครับช่อง YouTube ของผมเองครับ
YouTube บ่ เปิดเพจยัง
เปิดเป็นเพจของศักรินทร์มักมวนออนทัวร์ครับผม
เอาไปลงทั้งสองเลย
ได้ครับโอเค
นะ ฝากเพจเพื่อนผมด้วยเด้นี่ ผมเจอมันที่แรกเนี่ยผมพูดตรงเลยนี่ผมคิดถึง
เดี๋ยว
ไอ้นั่นอ่ะไอเอก
มาฟังเพื่อนผมบรรยายนิดนึงนะครับ
เสียงมันเข้าไหม
เข้าเรียน
เอ้ยกล้องนี้ซื้อมาเท่าไหร่วะ
20,000รวมอุปกรณ์20,000กว่า
กูไม่มีเงินหรอกถามไปกันนะ
อ่ะ มาเดี๋ยว
ที่
เพื่อนผมจะเล่าตอนเรารู้จักกันครั้งแรกให้ฟัง
ผมเจอเขาครั้งแรกเนี่ย ผมรู้สึกถูกชะตาแต่ก็มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเนาะคนเจอกันครั้งแรกก็ธรรมดาทั่วไปแต่รู้สึกชะตาแล้ว พอมาเจอครั้งที่สอง ผมรู้สึกดีมากเลยแล้วก็คิดถึงเพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่ว่าสนิทกันมาก มันทำงานกับผมเนี่ยถ้ามันได้ดูคลิปเนี่ยนะผมอยากให้มัน add เฟซมาหาผม ผมอยากจะบอกมันว่าผมให้อภัยมัน จริงๆให้อภัยมันกับสิ่งที่มันทำผิด <laughs> ไม่ได้ทำผิดกับผมหรอกเขาทำผิดเรื่องส่วนตัวเขานั่นแหละ แต่เราก็รักเพื่อนเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ่า
อยากให้ติดต่อมา add เฟซมาไม่ต้องอายไม่ต้องเขินกูให้อภัยมึง นะเอกไวอากร้า ฉายามันอ่ะจริงๆมันชื่อเอกอ่ะแต่ว่ามันขายไวอากร้าไอ้เนี่ยเขาเลยเรียกเอกไวอากร้า
เออ
<laughs> คิดถึงมันพอคิดถึงมันมาเจอศักเนี่ย เอ๊ะรู้สึกว่ามันคล้ายๆกัน เรามีความรู้สึกว่า ไอ้หมอนี่มันเหมือนเพื่อนผมคนนั้น ก็เลย นี่แหละก็เลยทำเลยอยากรู้จัก กับเพื่อนคนนี้ให้มากขึ้น เพราะอยู่ในวงการนี้ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นยังไงเนาะ
ใช่ใช่
อยู่กันมาเนี่ย
การบันเทิงครับ
อยู่ในวงการบันเทิงเอาง่ายๆพูด
คนก็อาจจะรู้เนาะคนหลายคนก็อาจจะรู้อยู่ว่ามันเป็นมายังไงนะ
คน มันก็ จริงๆผมเป็นคน ไม่ค่อยชอบไม่ชอบสวมหน้ากากอยู่แล้วอะ แต่มันต้องสวมมาทุกวันนะ <laughs> นิดหน่อยเนาะช่างมันเถอะ
ผมน่าจะเป็นหน้ากากบักขามเปียกนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคนกรุงเทพ
เดี๋ยวคงได้ออกช่องศักรินบ่อยนะ คงได้ออกบ่อยเดี๋ยวจะ
มาได้เลย
มาเรื่อยๆแหละ
เดี๋ยว จะมีอะไรอยู่เย็นนี้นายว่างไหม
ว่างกลับพรุ่งนี้
ไปด้วยกันปะเย็นนี้นายอยู่ถึงกี่ทุ่มเรามีคอนเสิร์ตที่กันตนาสิรินธร
ไปไหน เป็นคอนเสิร์ตเหรอ
อ่า คอนเสิร์ตมินิจิ๊บที่กันตนา
เป็นเล็กๆใช่ไหม
ใช่ครับ
วุดไปด้วยไหม
ไปผมก็อยากให้คุณอ่ะ
โอ้ยพอดีเลยเอางี้ เดี๋ยวอัดคลิปให้ผมคลิปนึงเดี๋ยวผมจะขึ้นร้องเพลงอาจารย์ไข่
ได้
ใช่ไหม
โอเค
โอเคจัดเลย
เดี๋ยวก็ถ้างั้นก็ไปถ่ายที่สตู ที่กกแต้ตรงนั้นนะถ้านายจะไปเข้าห้องอัดที่ตรงนี้กี่โมง
ได้ ไม่ได้เข้าวันนี้ไม่ได้เข้าแต่จริงๆอยากเข้าไปร้องเพลงไอ้เพลงลังของอาจารย์ไข่มาริโอน่า
ยังไม่ได้เข้าเนาะ อ๋อ
ร้องเพลงลังแล้วเอาไปลงใน YouTube ตัวเอง
อืม
คือเราไม่ได้ต้องการมันติดลิขสิทธิ์ดูแล้วแหละเพลงของอาจารย์ไข่เนาะแต่เราต้องการแค่ผลงานล
ครับ อืม
งช่อง นะ
ครับผม อ่ะพี่น้องรอลายยายห่างครับ เราจะไม่คุยกันมากนะครับ สิคุยกันสองคนก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปเรื่อยๆนะ มีคลิปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวช่วยดันกันเนาะคนเราต้องช่วยกัน
ซอยกันเจ้าซอยข่อยข่อยซอยเจ้าเจ้าส่งแกงกันแรกส่งปน บ้านอยู่ติดกัน ข่อยพัดมามาเด้อเจ้าพัดผักบุ้ง
แบ่งกันกิน
แลกเปลี่ยนกันนะแบ่งกันกินนะครับ
แบ่งกันกิน นี่อุ้ยข้าวมาแล้วเว้ยอุ้ยได้กินข้าวแล้วหิวข้าวตั้งแต่เช้าไม่ได้กินเลยเนี่ย ฝากช่องเพื่อนผมเลยเด้อทั้งเพจแล้วก็
ครับ
YouTube
ครับผมช่อง
นะ เดี๋ยว
YouTube ก็ศักรินทร์ บักขามเปียกนะครับแล้วก็ช่องเพจ
ตอนนี้
Facebook ก็จะเป็นศักรินทร์ มักม่วนออนทัวร์นะครับ
ก็ ฝากช่องผมด้วยเด้อคนกรุงเทพเรา
ฝากเพื่อนมาด้วย
<laughs> ช่องใหม่เปิดได้เดือนเดียวเอง แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์กันสนุกๆเรื่อยๆ
ครับผม
เนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ